กสทช.เตรียมจัดซื้อระบบ e-Coupon นะคะหลังจากที่คสช.นั้นไฟเขียวแล้วนะคะบอกว่าให้แจกคูปองส่วนลดทีวีดิจิตอลเพิ่มเติมนะคะคุณนันทินี
ค่ะเบื้องต้นสำนักงานกสทช.นะคะก็เตรียมที่จะใช้ e-คูปองหรือว่าคูปองอิเล็กทรอนิกส์นะคะแทนการพิมพ์คูปองแบบเดิมที่ส่งตามไปรษณีย์นะคะแต่ว่าเบื้องต้นค่ะก็ยังไม่ได้มีการนำเสนองบประมาณในการลงทุนระบบต่อคณะกรรมการค่ะ
ค่ะ
นายฉันทพัฒน์คำโครกกวดผู้อำนวยการพัสดุและบริหารทรัพย์สินสำนักงานกสทช.เปิดเผยว่าการใช้อีคูปองนะคะจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มีสิทธิ์ได้รับคูปองให้ได้สิทธิ์สะดวกขึ้นค่ะด้วยการนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปใช้สิทธิ์ได้ที่จุดให้บริการแก้ปัญหาการจัดส่งคูปองไม่ถึงมือผู้รับและการเบิกจ่ายเงินให้บริษัทผู้จำหน่ายกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลหรือว่า Set Top Box ค่ะที่ต้องใช้เวลานานในการตรวจสอบเอกสารเพื่อขึ้นเงินกสทช.ค่ะลงทุนทำระบบเชื่อมโยงข้อมูลของกรมการปกครองเพื่อให้ประชาชนได้สิทธิ์ง่ายขึ้นเพียงแค่ มีเสียบสมาร์ทการ์ดนะคะเข้ากับเครื่องอ่านมีขั้นตอนการแสดงตัวตนแล้วก็มีการตรวจสอบสิทธิ์ก่อนใช้สิทธิ์แลก Set Top Box ค่ะซึ่งระบบจะมีการถ่ายรูปกำกับเพื่อยืนยันตัวบุคคลด้วยหากทำได้สำเร็จนะคะรูปแบบการใช้สิทธิ์นี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการเข้าถึงสิทธิ์ความช่วยเหลือจากรัฐของประชาชนกลุ่มผู้มีรายได้น้อยหรือว่าผู้ประสบภัยได้สะดวกขึ้นค่ะที่ผ่านมากสทช.มีการทำสัญญาความร่วมมือกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยในการบูรณาการข้อมูลแบบนี้มาแล้วนะคะเช่นโครงการลงทุนซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือผ่านระบบ2แชะแล้วก็คาดว่าจะมีการจัดซื้อระบบใหม่ต่อยอดจากระบบเดิมได้เสร็จสิ้นค่ะและส่งไปรษณียบัตรแจ้งให้ประชาชนที่อยู่ในเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ให้เริ่มมาใช้สิทธิ์แลก Set Top Box ได้ในเดือนพฤษภาคมนี้ จากการสำรวจเบื้องต้นค่ะพบว่าครัวเรือนที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับการแจกคูปองมี 4 กลุ่มนะคะได้กลุ่มแรกค่ะก็คือว่าเป็นครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์แจกคูปองครั้งแรกแต่ว่ายังไม่ได้รับคูปองนะคะเฉพาะที่ไปรษณีย์ไทยส่งคืนสำนักงานกสทช.ค่ะมี 1,200,000 ครัวเรือนกลุ่มที่ 2 บ้านใหม่ที่มีทะเบียนและปรากฏชื่อเจ้าของบ้านหลังวันที่ 16 กันยายน 2557 ซึ่งไตรมาส 3 ของปี 2558 นะคะมีจำนวน 330,000 ครัวเรือนค่ะกลุ่มที่ 3 ค่ะครัวเรือนที่มีบ้านและมีผู้อยู่อาศัยแต่ไม่มีชื่อเจ้าบ้านปรากฏในทะเบียนบ้านมีประมาณ 2,200,000 ครัวเรือนนะคะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายค่ะครัวเรือนที่มีทะเบียนบ้านชั่วคราวอยู่ที่ประมาณ 770,000 ครัวเรือนค่ะ